สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปข่าวสาร Update และปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ในวันที่ 20 เดือน 2 หรืออังคารพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้าเป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 2 ชั่วโมงด้วยกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา 8 โมงเพื่อป้องกันข้อมูลด้วยนะครับและสำหรับ Update ในครั้งนี้นะครับแน่นอนใครที่ดูคลิป spoil ของทางฝั่งญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยก็น่าจะพอรู้คร่าวๆแล้วนะครับว่ามันจะมีอะไร Update เข้ามาบ้างนะครับแต่เพื่อนๆหลายๆคนก็ยังไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเรามาไล่ดูข้อมูล Update ไปพร้อมๆกันเลยครับอย่างแรกเลยอัศวินคนใหม่นะครับสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการเพิ่มอัศวินวาเลนไทน์ประจำปี 2024 ผู้ส่งสารแห่งรักราชินี DNA ครับสำหรับน้อง DNA ตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งต้นระดับ festival เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า stat ของน้องเนี่ยดีมากๆที่สำคัญเซต skill ของน้องนะครับเป็นอะไรที่เวอร์มากครับน้อง DNA วาเลนไทน์ตัวนี้เนี่ยแทบจะรับจบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนเทนต์ PVE หรือว่า PVP ก็ตามนะครับสำหรับความสามารถของน้องนะครับเดี๋ยวผมขอเอาไปพูดท้ายคลิปแล้วกันเพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้ความสามารถของน้องแล้วนะครับอาจจะไม่อยากฟังซ้ำใครที่อยากรู้ความสามารถของน้องแบบเต็มๆนะครับเพื่อนๆก็ดูให้จบคลิปนะเดี๋ยวเราก็มาดูหัวข้อต่อไปกันเลยครับแพ็กเกจใหม่นะครับสำหรับ Update รอบนี้แพ็กเกจที่น่าสนใจก็มีพอสมควรเลยนะอย่างแรกครับจะเป็นแพ็กเกจเพชรพร้อมตั๋วนะครับอันนี้ใครที่อยากจะเปิดน้อง DNA แล้วเพชรไม่พอใช้เพื่อนๆก็สามารถมาจัดกันได้นะครับส่วนแพ็กเกจวาเลนไทน์ประจำปี 2024 นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 แพ็คด้วยกันนะครับแพ็คแรกจะเป็นแพ็คที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือผู้ที่กำลังเร่งปั้น ID นะครับเพราะมันจะมีทรัพยากรทั้ง stamina นะครับกุญแจลงนางโซโกเลสรวมไปถึงตั๋ว skip นะครับให้ค่อนข้างเยอะเลยนะส่วนอีกแพ็คใครที่กำลังขาดแคลนตาประทับอยู่แล้วอยากจะได้ตาประทับไปเร่งพัฒนาตัวละครนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาจัดแพ็คนี้ได้นะโดยผมเองเนี่ยก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าแพ็คนี้เนี่ยอาจจะจัดนะครับแต่เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงก่อนแล้วก็ต่อมาแพ็คที่ผมว่าน่าจะคุ้มที่สุดในรอบนี้นะครับก็คือแพ็กเกจเลือกสุดพิเศษวาเลนไทน์ 2024 ครับจะมีรางวัลการันตีเป็นเพชร 30 เม็ดแล้วก็จะมีทั้งหมด 3 สล็อตให้เราเลือกไอเทมที่ต้องการมาใส่ได้โดยสล็อตที่ 1 กับสล็อตที่ 2 นะครับจะมี 4 choice ที่เราสามารถเลือกได้อย่างแรกก็จะเป็นสร้อยคอวิวัฒน์ SSR 10 เส้นนะครับอย่างที่ 2 หินสลัก UR 60 ชิ้นอย่างที่ 3 คอนไบเซล 50 อันแล้วก็อย่างที่ 4 เหรียญปลุกพลังแฝง 20 ชิ้นครับโดยใครที่ขาดของอะไรอยู่ก็สามารถไปแลกกันได้นะครับสำหรับตรงนี้นะส่วนสล็อตสุดท้ายวัตถุดิบอัปเกรด costume ที่ให้มาถึง 150 ชิ้นเลยครับต่อมากิจกรรมใหม่ครับอย่างแรกกิจกรรมเช็คชื่อสุดพิเศษวาเลนไทน์นะครับก็อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเด็ดมากเพื่อนๆผมว่าหลังจากนี้นะครับพวกกิจกรรม login เนี่ยมันน่าจะเริ่มเป็นเวอร์ชันอัปเกรดแล้วนะสังเกตได้จากอัน 2 อันที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะแล้วก็วาเลนไทน์รอบนี้เนี่ยก็ดีด้วยครับโดยของที่เราจะสามารถได้รับนะครับอย่างแรกจะมีตั๋วเปิด Gacha ตู้น้องเดเน่นะครับรวมแล้ว10 ตั๋ว แล้วก็อย่างที่2นะครับจะมีสร้อยคอวิวัฒน์ SSR ให้ถึง 12 เส้นเพื่อนๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่ 3 เหรียญปลุกพลังแฝงให้อีก 30 ชิ้นเลย ขอเพียงแค่เพื่อนๆ login ให้ครบ 14 วันเท่านั้นนะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมเส้นทางของเหลือของ Hawk นะครับ กิจกรรมนี้ก็เหมือนมินิเกมนะ เราก็แค่เดินเก็บของเหลือของ Hawk นะครับ รวมไปถึงไอเทมต่างๆ แล้วเราก็จะสามารถได้รับของรางวัลนะ ก็สำหรับของรางวัลที่จะสามารถได้รับจากกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะตามนี้เลยเพื่อนๆ ของรางวัลส่วนใหญ่จะเป็นไอเทมวัตถุดิบที่ใช้พัฒนาตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ เพราะของรางวัลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ โอเค แล้วก็ต่อมาครับสงครามบอสกิจกรรม Return สัตว์อสูรคล็อกเชลนะครับสำหรับสัตว์อสูรตัวนี้นะครับ เป็นสัตว์อสูรที่มันจะมีเงื่อนไขเฉพาะในการเคลียร์อยู่เพื่อนๆ คือเราจะต้องทำให้สัตว์อสูรมันติดไฟไหม้ถึงที่กำหนดนะครับ ถึงจะตีเข้านะ โอเค ก็สำหรับของรางวัลนะครับจำนวนครั้งการเคลียร์มีเพชร5เม็ดตรงนี้ด้วยนะ ส่วนศูนย์แลกเปลี่ยนกิจกรรม อันนี้ของโคตรดีเพื่อนๆ มีตราประทับ 15 อันให้แลกตรงนี้ด้วยนะ ส่วนของอื่นๆก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้อนไบเซล หินสลัก UR เหรียญปลุกพลังแฝงนะครับ รวมไปถึงสร้อยคอระดับ UR ด้วยนะ ดังนั้นใครที่ขาดวัตถุดิบอะไรอยู่นะครับ เพื่อนๆก็แลกวัตถุดิบที่ขาดได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ต่อมา rerun จำหน่าย costume เทศกาลวาเลนไทน์แบบแยกชิ้นนะครับสำหรับ costume วาเลนไทน์นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนช่วงแรกเนี่ยผมค่อนข้าง recommend แนะนำให้ซื้อนะ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้อวยจริงๆ หรือไม่ได้อยากจะเก็บคอลเลกชันให้ครบ เพื่อนๆสามารถข้ามได้เลยนะครับ ทั้งของดูอิเจน่าดูอิเซนารีรวมไปถึงผู้พิทักษ์ Elaine นะครับ แต่ costume ที่น่าสนใจนะครับ ที่ปัจจุบันผมว่ายังได้ใช้อยู่เนี่ย ก็จะเป็นของเดลีเอลีอันนี้เพื่อนๆ โดย effect set ของมันก็คือ เมื่อเราเคลียร์ศึกทำลายล้าง จะได้รับกล่องสุ่มวัตถุดิบเสริมพลัง costume 1 ชิ้น ซึ่งจะจำกัดทั้งหมด 6 ครั้งต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มี costume เดลีเอลีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถรับวัตถุดิบได้เพิ่มสูงสุดวันละ 6 ชิ้นเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้จัดน้องเดลีเอลีลงทีมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมต่อสู้นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่กิจกรรมเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100%เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนะครับ ก็อย่าลืมมาเช็คตารางเวลาตรงนี้ด้วยนะ สุดท้ายอื่นๆนะครับ จะมีการเพิ่มอัศวินพิเศษกับอัศวินซีซั่นผู้ส่งสารแห่งรักราชินี DNA เข้าสู่ Arena Hero ซีซั่นที่ 5 ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูล Update สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบคลิป เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้อง DNA อีกรอบหนึ่งก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าน้องทำอะไรได้ แล้ว DNA ตัวนี้เนี่ยน่าเปิดมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับ DNA ตัวนี้นะครับ เรามาเริ่มจาก passive ของน้องเลยเพื่อนๆ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ DNA จะทำการมอบสัญลักษณ์แห่งความรักให้กับตัวเธอเอง โดยสัญลักษณ์แห่งความรักอันนี้ เวลาที่พวกพ้องได้รับ damage DNA จะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานให้กับพวกพ้องได้ 3%ซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุด 10 stack หรือสูงสุดอยู่ที่ 30%เลยครับ และนอกจากนี้เมื่อ DNA ใช้ skill ตั้งท่านะครับ จะสามารถเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตได้ถึง 20%เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าหาก skill ตั้งท่าโดนถอนออก DNA จะทำการมอบ buff ป้องกัน critical ให้กับสมาชิกทุกคน 30%เป็นระยะเวลา 2 turn ด้วยครับ ยิ่งไปกว่านั้นในโหมด PVE นะครับ เมื่ออัศวินใช้ skill จะทำการมอบ buff เสริมความสามารถด้านโจมตีให้กับพวกพ้อง 10%เป็นระยะเวลานาน 2 turn ด้วยครับ จะเห็นได้ว่าแค่ passive ของน้อง DiAnne ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการ boost แต่ 30% นะครับ ความสามารถด้านพลังชีวิตของตัวเอง 20%ความสามารถด้านป้องกันของพวกพ้อง 30%รวมไปถึง buff ความสามารถด้านโจมตีในโหมด PVE ได้อีก 10%ด้วยนะ ยิ่งไปกว่านั้นน้องมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ซึ่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องก็คือ เมื่อตัวละครตั้งท่าอยู่นะครับ จะสามารถเพิ่ม damage ที่สร้างของพวกพ้องได้ 30%ไปเลยเวลา 2 turn แถมเข้าไปอีกนะ ส่วน skill ใช้งานนะครับ ท่าแรกจะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยว ที่มีความสามารถในการเจาะเกราะศัตรูนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับจะเป็น skill ตั้งท่า ซึ่งตั้งท่าของน้อง DiAnne เนี่ยบอกเลยว่าโคตรโกงเพื่อนๆ เพราะแค่ rank 1นะครับมันอยู่นานถึง 2 turn ความสามารถตั้งท่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตั้งท่าแบบลด damage ที่ได้รับ เริ่มต้นที่ 40%สูงสุดอยู่ที่ 60% นะครับ และที่ขั้น 2 กับขั้น 3 ยังสามารถลดเกจของศัตรูที่ตีเข้ามาได้ 1-2 เกจด้วยนะ ส่วนท่าไม้ตายนะครับก็จะเหมือนกับ DiAnne Fest เลยครับ จะสามารถโจมตีศัตรูทั้งหมดที่จะเสริมความแรงตามเอฟเฟกต์ตั้งท่าที่ตนเองมีอยู่ และหลังจากนั้นก็จะทำการ heal พวกพ้อง X% จาก damage ที่ทำได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถของ DiAnne Valentine ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะ และถ้าถามว่าน้อง DiAnne ตัวนี้น่าเปิดไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าน้อง DiAnne ตัวนี้เนี่ยน่าเปิดมากๆเพื่อนๆ แต่ถ้าใครที่เพชรไม่พอนะครับ แล้วกลัวว่าจะไม่สามารถจบการันตีตัวละคร festival ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่ต้องรีบเปิดก็ได้นะ เพื่อนๆยังมีระยะเวลาอีก 2 สัปดาห์นะครับก่อนที่ตู้น้อง DiAnne จะออกนะ และอาทิตย์หน้าถ้ามันไม่ผิดแผนอะไรเนี่ยทางฝั่งญี่ปุ่นเขาน่าจะมีประกาศตัวละคร Fest ตัวต่อไป เราก็อาจจะรอดูข้อมูลตรงนั้นก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ แต่ความสามารถของน้องเนี่ยผมบอกเลยว่ามันอยู่ได้ยาวๆ แล้วก็จัดทีมได้ง่ายมากๆ ไม่จำกัดแค่ตัวละครเผ่ายักษ์หรืออัตลักษณ์7บาป DiAnne ตัวนี้ไปได้ทุก comp ไปได้ทุกโหมดนะครับ ทั้ง PVE แล้วก็ PVP อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยค่อนข้างแนะนำมากๆเลยนะ ว่า DiAnne ตัวนี้เนี่ยน่าเปิดโคตรๆครับ เพราะกว่าจะ rerun อีกทีเนี่ยผมว่ามี 3-4 เดือนขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะ DiAnne เนี่ยเป็นตัวละคร seasonal ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。